ครับสวัสดีครับเพื่อนๆช้านะครับรอบนี้ผมได้ลงคลิปได้ช้านะครับเพื่อนๆเพราะว่าติดภารกิจนะครับต้องยังไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยแต่ว่า ผมก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อไว้ให้เป็นเพื่อนๆเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมปี 2560 จากสูตรนะครับเพื่อนๆสูตรเด่นบนของเราจากการคำนวณเนี่ย นับว่าสูตรเด่นบนสูตรที่1เนี่ย ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสูตรเด่นบนสูตรที่1เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่2นะครับอันนี้ผมเขียนผิดนะครับวันที่2เดือนพฤษภาคมออก656นะครับ3ตัวท้ายของรางวัลที่1คือ656ซึ่งในตัวเด่นบนของเราเขาก็มีนะครับ <coughs> มีเด่นบนที่เราได้ก็คือ3 4 5ซึ่งไปตรงกับเลข5นะครับซึ่งไปตรงกับเลข5ส่วนสำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับที่ยังไม่เคยมาเข้ามาชมสูตรเด่นบนของ ห้องคำนวณนะครับเพื่อนๆคือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้กับสมาชิก ท่านใหม่ๆนะครับท่านใหม่ๆว่าวิธีการคำนวณแล้วก็ทิศทางของตัวเลขที่จะมาในงวดถัดไปนะครับเป็นยังไง แต่ยังไงก็ต้องให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเพราะว่าสูตรพวกนี้เป็นการคาดคะเนความน่าจะเป็นนะครับเพื่อนๆและยังไงก็ต้องขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องขอโทษจริงๆครับเพื่อนๆก็คือผมติดภารกิจครับผมติดภารกิจเลยทำให้ ลงคลิปวิดีโอได้ช้าแต่ผมจะพยายามทำให้เร็วที่สุดละครับทำให้เร็วที่สุดอาจจะให้เสร็จภายในวันนี้และสรุป ในคืนนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ได้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง หรือเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะครับที่จดสูตรผมไว้แล้วหรือว่าต้องการคิดก่อน ก็คือย้อนหลังไปดูนะครับว่าวิธีการคำนวณเป็นยังไงนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานะครับสูตรแต่ละสูตรเนี่ยรู้สึกว่าไม่เข้าเลยนะครับไม่เข้าเลยนะครับ แต่สูตรไหนที่มันผิดถึง3ครั้งนะครับเพื่อนๆผมบอกแล้วว่าผมจะยกเลิก แล้วทีนี้เราก็เอาสูตรที่มันยังเดินดีอยู่เอามาจับ เอามาใช้นะครับเอามาใช้ สูตรมันมีเยอะครับเพื่อนๆสูตรมันมีเยอะไม่ต้องกลัวครับสูตรพวกนี้แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทาง เรามาดูนะครับสำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆวิธีการคำนวณสูตรเด่นบนนะครับที่เดินดีตั้งแต่ปี 59 นะครับ ผมจะบอกว่าทุกครั้งนะครับผมจะใช้รางวัลที่1กับเลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัวล่าง เป็นการคำนวณเพราะว่าเลขพวกนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งครั้ง ไม่เหมือนกับเลข3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2นะครับหรือว่าจะเป็น3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2เพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ฟังการผลออกสลากใช่ไหมครับเราไปเอาใบตรวจสลากมาทำการคำนวณเนี่ยบางทีมันมีความคลาดเคลื่อนนะครับมีความคลาดเคลื่อน ของครั้งที่ เรามาดูนะครับ วิธีการคำนวณคือเราจะใช้รางวัลที่1คือใช้หลักแสนและก็หลักหมื่น แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ของ2ตัวล่างนะครับ แสนบวกหมื่นอันนี้งวดประจำวันที่1เดือน2ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ054672 054672หลัก672หลักแสนก็คือ0หลักหมื่นคือ5 0บวก5บวก4เท่ากับ9นะครับเพื่อนๆ9นับต่อเลยครับ9แล้วคืออะไรก็คือ0แล้วก็1เห็นไหมครับจะได้เด่นในงวดถัดไปคือ901พอรางวัล สลากกินแบ่งงวดประจำวันที่16นะครับงวดประจำวันที่16เดือน2ปี2560เลขที่ออกคือ116เห็นไหมครับ901มี1นะครับ1มาถึง2ตัว ต่อมาเลยนะครับ229116หลักแสนคือ2หลักหมื่นคือ2หลัก10เลขล่าง2ตัวล่างนะครับก็คือ1 2บวก2บวก1เท่ากับ5นะครับ2บวก2บวก1เท่ากับ5 5นับต่อเลยครับ6 7เด่นในงวดถัดไปนะครับคือ5 6 7 5 6 7อันนี้ผม มันลอยลิควิดนะครับเพื่อนๆ5 6 7นะครับเอาเป็นว่ารู้กันแล้วนะครับรู้กันแล้วว่าตัวนี้คืออะไร พองวดประจำวันที่1เดือน3ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ453เห็นไหมครับ มี5นะครับมี5นี่คือเด่นบนนะครับเด่นบน ต่อเลยครับ งวดประจำวันที่1เดือน3ปี2560 9 7 8 4 5 3 2ตัวออก78หลักแสนคือ9หลักหมื่นคือ7หลัก10ล่างคือ7 9บวก7บวก7เท่ากับ23 23 3นะครับนับต่อคือ4 5พอผลรางวัลออกงวดถัดไปนะครับออก8 6 3เห็นไหมครับ3 3เรามานะครับ เรามาดูต่อเลยครับวันที่16เดือน3ปี2560เลขที่ออกคือ273863 2ตัวล่างคือ92แสนหมื่น10บวกกันเลยครับ2บวก7บวก9เท่ากับ18 8ดึงมาครับดึงมา8นับต่อคือ9 0เห็นไหมครับ890จะเด่นในงวดถัดไปนะครับ เพราะงวดประจำวันที่1เดือน4ปี2560นะครับเลขที่ออกคือ392785 392785 มี8นะครับมี8มาต่อเลยครับไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าผมได้ทำการลงช้าไปหน่อยนะครับงวดนี้392785หลักแสนคือ3หลักหมื่นคือ9 3บวก9บวกหลัก10คือ8 3บวก9บวก8เท่ากับ20 20ก็คือ0นะครับ0นับต่อไปก็คือ1แล้วก็2เด่นในงวดถัดไปนะครับคือ0 1 2เรามาดูสิครับเรามาดูงวดประจำวันที่16เดือน4นะครับปี2560เลขที่ออกคือ729เห็นไหมครับเลขไหนเรามาเลข2นะครับเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับสูตรเด่นบนสูตรนี้นะครับ พองวดประจำวันที่16เดือน4นะครับ816729หลักแสนคือ8หลักหมื่นคือ1หลัก10 2ตัวล่างก็คือเลข4 8บวก1บวก4เท่ากับ13นะครับ13ดึง3ครับดึง3มา3นับต่อคือ4 5เด่นในงวดถัดไปนะครับคือ3 4 5ผลรางวัลออกครับ ผลรางวัลออกงวดประจำวันที่1เดือน5วันที่2นะครับวันที่2อันนี้ผมเขียนผิดนะครับวันที่2 <coughs> ออก008656เห็นไหมครับ มีเลข5นะครับมีเลข5อยู่ในตำแหน่งของหลัก10เรามาคิดต่อนะครับแนวทางของงวดประจำวันที่16เดือนพฤษภาคมนะครับปี2560 008656หลักแสนคือ0หลักหมื่นคือ0หลัก10 2ตัวล่างคือ3 0บวก0บวก3เท่ากับ3นะครับเพื่อนๆเท่ากับ3 3นับต่อเลยครับ4 5มาเหมือนเดิมเลยครับ3 4 5 3 4 5มันจะมาเด่นใน เด่นบนในงวดประจำวันที่16หรือเปล่านะครับเราต้องมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากจะคอยนะครับเพื่อที่จะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนๆย้อนหลังแล้วไปคิดดูได้เลยนะครับ คือเพื่อนๆลองไป ตรวจดูนะครับว่าสูตรตัวไหนของผมสูตรเด่นบนสูตร1สูตร2หลัก10สูตร1สูตร2สูตร3วิธีการทำผมทำยังไงนะครับเพื่อเป็นให้เพื่อนๆได้ตัวเร็วๆนะครับ มาดูนะครับ <coughs> จากสถิติของเราสูตรเด่นบน ตั้งแต่ผมเริ่มทำให้กับเพื่อนๆดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แล้วงวดนี้เขาจะมาเป็นงวดที่17หรือเปล่านะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆสงสัยว่าสูตรเด่นบนเนี่ยมาตั้งแต่วันเดือนไหนนะครับของปี59เพื่อนๆทำย้อนหลังได้นะครับ สำหรับสมาชิกท่านใหม่นะครับผมเน้นย้ำนะครับว่าถ้าหากว่า ยังไงเพื่อนๆกด Subscribe ไว้นะครับเพราะว่าการกด Subscribe เนี่ยมันจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมได้ลงคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะฟ้องกับเพื่อนๆเลยนะครับว่า ผมได้ทำการถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดโอกาสนะครับ แต่ยังไงก็ต้องให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและขอสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล หากเพื่อนๆมีเลขตัวไหนนะครับที่เพื่อนๆชอบอยู่ในใจแล้วลองมาดูซิว่าสูตรเด่นบน3ตัวบนนี้แหละที่ผมทำให้เนี่ยสูตรเด่นบนนะครับ ถ้ามันมีแนวทางว่ามันไปตรงใจกับของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับเพราะยังไงการหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหากมันไม่ถูกรางวัลใหญ่นะครับเราก็สามารถที่จะไปตรวจรางวัลย่อยได้นะครับได้นะ เดี๋ยวยังไงมาต่อกันในสูตร หลัก10บนนะครับ สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะครับสำหรับเด่นบน สูตร1ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกับสูตรเด่นบนสูตร2นะครับขอบคุณครับ